การ์ตูนสั้นขายขำ เกมซิตี้ทีวี ตอนแซ่บลืมผัว
ว้ายนี่คุณกล้านอกใจฉันเหรอ หืมอีผัวเลวฉันไม่น่าไว้ใจแกเลยนะดูสิฉันอุตส่าห์ตั้งใจทำหาเงินมาให้แกแต่แกทำกับฉันแบบนี้นะ
ตายแล้วคุณคะเมียคุณมา
เฮ้ยคุณมาได้ไงเนี่ยคุณสติสงบอารมณ์ก่อนนะผมอธิบายได้
มึงไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วค่ะถ้านอกจากฉันแบบนี้เนี่ยนะหืมผู้ชายก็เลวผู้หญิงก็ล่านเราจบกันแค่นี้เถอะเราเลิกกันเถอะฉันไม่อยากมายุ่งกับผู้ชายเลวๆแบบคุณอีกแล้ว
คุณใจเย็นๆผมขอโทษฟังผมอธิบายหน่อยสิ
หยุดค่ะคุณไม่ต้องมาอธิบายอะไรแล้วค่ะฉันไม่ฟังอีกต่อไปแล้วค่ะ คุณจะไปไหนก็ไปเลยไปแต่ถ้ามาทำให้ฉันเจ็บแบบนี้เราสัญญากันแล้วไงว่าคุณจะไม่นอกใจฉันแต่คุณทำแบบนี้กับฉันฉันคงปล่อยคุณไม่ได้นะคะพวกแกทั้งสองคนพร้อมหรือยัง
พร้อมที่จะปรับความเข้าใจกัน
เปล่าพร้อมไปวัด เตรียมจองวัดได้เลยค่ะฉันจะส่งคุณไปอยู่ที่หลุมเองค่ะ
เฮ้ยคุณจะทำอะไรนะไม่ไม่
เฮ้ยก็สบายใจหน่อยจัดการผัวเลียวไปแล้วกล้านอกใจฉันแบบนี้โดนแบบนี้แหละผู้ชายสมัยนี้ไว้ใจไม่ได้จริงๆรักแล้วก็นอกใจฉันเกลียดมากเลยผู้ชายนอกใจเนี่ย แต่ว่าฉันก็ยังไม่หายลืมมันอีกเฮ้ยเดี๋ยวฉันไปร้านส้มตำข้างๆดีกว่าไปกินอะไรแซ่บๆไหมลืมไปดีกว่า อ้าวคุณยายคะอีฉันน่ะขอส้มตำหนึ่งครกค่ะพอดีอยากกินอะไรแซ่บๆให้ลืมผัวหน่อยอะค่ะพอดีว่ามันนอกใจฉันฉันเกลียดมากเลยค่ะตอนฉันยังลืมไม่ลงขอแซ่บๆเลยนะคะส้มตำปูปลาร้าพริก100 เม็ดไปเลยค่ะ
เอ๊ะนี่หนูจะทำขนาดนี้เลยเหรอมากินส้มตำเผ็ดๆให้ลืมผัวเนี่ยนะตายแล้วยายจะเป็นลมแม่ค้าขายส้มตำเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคะเนี่ยแบบนี้
อ้าวไม่ต้องพูดมากค่ะคุณยายทำมาเลยค่ะเดี๋ยวฉันกินได้หมดค่ะพริก100 เม็ดแต่อย่าลืมเตรียมรถดับเพลิงมาด้วยนะคะเดี๋ยวร้านไหม้หมด
เรื่องนั้นไม่ต้องกังวลจ้ายายรู้ตัวอยู่แล้วอ่ะถ้าอยากกินแล้วเดี๋ยวยายทำให้ไปนั่งเถอะค่ะคุณลูกค้าโถ่เจ้าประคุณเฮ้ยลูกช้างเกิดมาเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกกินส้มตำไม่แซ่บลืมผัวเนี่ยนะเฮ้ยไม่เป็นไรทำให้ลูกค้าดีกว่าเดี๋ยวฉันโทรหารถดับเพลิงแป๊บเดี๋ยวร้านไหม้หมดแล้ว
เอาล่ะสั่งส้มตำเสร็จแล้วไปนั่งรอดีกว่า <laughs> ได้กินอะไรเผ็ดๆให้หายลืมผู้ชายนอกใจนั่นแหละ <laughs> ไม่รู้สิว่าจะเผ็ดสักแค่ไหนพริก100 เม็ดมาแล้ว
ส้มตำมาแล้วนะจ้าหนูกินตามสบายเลยนะถ้าไม่อิ่มสั่งเพิ่มได้นะแล้วน้ำกดในตู้นู้นเลยค่ะ
ค่ะ กินดีกว่าดูสิว่าจะอร่อยสักแค่ไหนคำเดียวกินไปมันไม่รู้สึกอะไรเลยเดี๋ยวฉันลองกินสักคำสินี่ยายพริกเต็มเลยค่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเผ็ดขนาดนี้เนี่ยว้ายเผ็ดมากๆเลยค่ะโอ้โห
เต้นบัลเล่แล้วเผ็ดจนเต้นบัลเล่โอ้โหเอาลงมาเต้นดีกว่าโอ้โหเผ็ดเผ็ดมากๆอุ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแม่ค่ะเอาน้ำมาหน่อยค่ะโอ้โหเผ็ดเผ็ดเผ็ดโอ้โหพริก100 เม็ดฉันไม่น่าสั่งเลย โอ้ยโถเลยโอเคไม่เป็นไรค่ะแซ่บแซ่บจนลืมไปนั้นหมดแล้วค่ะเผ็ดจนลืมผู้ชายนอกใจหมดแล้วค่ะโอ้ยเผ็ดมากๆเลยอ่ะฉันหมดแรงแล้วฉันหมดแรงแล้วดิ้นไปตั้งหลายรอบแฮะ เฮ้ยฉันก็บอกแล้วว่าอย่าสั่งพริก100 เม็ดดูสิเป็นไง ดิ้นเหมือนกับไอ้นั้นเลยค่ะ ดีนะร้านฉันไม่ไฟไหม้หมด เดี๋ยวละไหม้หมดไหม้ทั้งแม่ค้าทั้งร้านโอ้โหไม่เกรียมเม็ดต่อเดียวแต่ฉันก็เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะคะเนี่ยกินส้มตำให้ลืมไอ้ผู้ชายนอกใจนั่นนะโอ้ยฉันจะเป็นลมจบคลิปเถอะค่ะ
เอาล่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Game City TV ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ